บรรยายโดย พระอาจารย์แม่อมิตา อริยญาณธัมโม
พระนิพพานการต่อไป ใจเพ่งสุข ญาณโลกุตระ ออกจากทุกข์ได้จริงหนอ ฤทธิวิชา ปาฏิหาริย์ฌานเพียงพอ ปรีชาญาณสมุจเฉทหนอ คือพระนิพพาน สมาธิอริยลีลานาโน สว่างโลกสว่างธรรม คำถามที่ถามมาเมื่อกี้นี้ มีคนถาม คำถามมีว่า พิจารณาธรรมข้อไหน จึงสำเร็จพระนิพพานได้เร็วไว และฉับพลันขอรับเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอนุโมทนามิ คำถามนี้มันก็ไม่มีใครมาตอบได้หรอก นอกจากผู้ เพิ่นสำเร็จพระนิพพาน หรือผู้ที่ทำอยู่ในประมาณตนว่ามีพระพุทธองค์อยู่ในจิตตลอดเวลาเรียกว่ากสิณญาณ เข้านิโรธสมบัติผ่านได้อารมณ์เข้าไปทำนิโรธสมบัติอยู่ อารมณ์นี้มันเป็นอารมณ์สูงสุดของคนในโลกผู้จะดับกิเลสทั้งหมดได้ ฉับพลันนั้นคงจะหาได้ยากเพราะพระองค์ทำจริงๆตอนที่ยังไม่มี ใครมีพระพุทธเจ้ามาสั่งมาสอนมาอบรมพระองค์ได้ก็มีภพชาติเป็นพระโพธิสัตว์มา เป็นเรียกว่าอยู่ในภูมิ บุญบารมีสามสิบทัศมีทานบารมี ศีลบารมี เนคขมะบารมี ปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีเป็นทศบารมีสามสิบทัศ มีสามขั้นตอนแต่ละ ขั้นตอนเออทานะบารมีสัมปันโนทานะอุปปารมีสัมปันโนทานะปรมัตถบารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนนี่มีสามขั้นตอนแต่ละอย่างสิบแบบเพราะฉะนั้น เราจะไปข้ามขั้นตอบถึงว่าจึงสำเร็จพระนิพพานได้เร็วได้ไวได้ฉับพลันอยู่มันมันก็เกินขนาดแหละ แต่มันก็สามารถพูดได้นะ มันไม่ได้พูดยากหรอกการพูดแต่ว่าการสำเร็จเนี่ย ก็แล้วแต่ใครล่ะเพราะพระพุทธองค์ก็บอกอยู่ว่าผู้มีบุญสำเร็จได้เร็วไวภายในสามวันสามเดือนสามปีผู้มีบุญมากสุดมากน้อยลงมาเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีสำเร็จพระนิพพานได้ โดยง่าย แต่ผู้ที่สำเร็จบรรลุได้ไวเร็ววันที่สุดก็คือทุกคนสำเร็จได้เร็วไวทุกคน เรียกว่าอยู่ในพลังจิตนั่นเองเอาจิตมาบำเพ็ญเพียรเอาจิตมาตั้งข้อสังเกตเอาจิตมาอยู่ในนิโรธสมบัติ ที่เรียกว่าทุกสมุทัยนิโรธมรรค ให้อยู่ในข้อฉันทวิยจิตตวิมังสาหรืออยู่ในข้อโลกธรรมแปดเห็นโลกธรรมแปดทั้งหมด เอาสภาวะจิตอย่างถึงทุกสมุทัยนิโรธมรรค แล้วก็สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาวายามะอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าสำเร็จได้ไวก็มีโครงสร้างของจิตที่ทำกสิณ ได้ไวก็บรรลุได้ไว ทำกสิณได้ช้ากสิณก็มีต่างๆนานาที่มีสิบข้อนั่นแหละมีกรรมฐานสี่สิบ มี อสุภะสิบอนุสติสิบอนุสติสิบมีพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติอาศีลานุสติเทวตานุสติอานาปานุสติแล้วก็อุปสมานุสติแล้วก็มีสังโยชน์สิบมาเทียบแล้วก็ทำให้เข้าถึงกสิณญาณกสิณญาณก็ยากแต่กสิณธรรมดานี่ใครๆก็ทำได้อยู่แล้วล่ะไม่เกินสามวันหรือหนึ่งชั่วโมงก็ทำได้ ถ้าเป็นผู้ที่พูดง่ายๆคนที่ทำได้ง่ายๆทำได้ไวที่สุดทำได้เร็วที่สุดคือทำแบบอัญญาโกณฑัญญะเลยอัญญาโกณฑัญญะนี่ก็ตามทางพระพุทธองค์ทำนายไว้ว่าพระพุทธองค์จะสำเร็จได้ แล้วก็จะเป็นพระพุทธเจ้าในที่สุดจะไม่มีทำนายสองข้อมีทำนายข้อเดียวว่าพระพุทธองค์จะสำเร็จเป็นพระโพธิญาณ เวลาพระพุทธองค์จะออกบวชเมื่อไหร่จะต้องตามเมื่อนั้น ผู้ที่สองอัญญาโกณฑัญญะวัปปปติยมหานามอัจฉริ มีห้าองค์สำเร็จในห้าวัน แต่ละองค์ก็สำเร็จองค์ที่วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งองค์ที่สองวันที่สององค์ที่สามวันที่สามองค์ที่สี่วันที่สี่องค์ที่ห้าวันที่ห้า แค่นั้น นี่คือผู้สำเร็จไวเร็วพลันเพราะฉะนั้นคนในโลกใบนี้เอาจิตมารวมกันเอาจิตมาอยู่จุดเดียวกันนี้ก็จะสำเร็จทุกคนได้วันเดียวกันแบบอัญญาโกณฑัญญะแต่ละความเพียรของเรานี่ที่คว้าน้ำเหลวคว้าน้ำเหลวคว้าน้ำเหลวเหมือนตาบอดงมหอยงมปูเหมือนตาบอดตลอดไปเลย จะไม่สำเร็จนี่คือบุญอานิสงส์อสงไขยทำมาไม่เท่ากัน ศีลทำมาไม่เท่ากันจิตทำมาไม่เท่ากันมันจะสำเร็จได้ไวได้ช้ามันอยู่ที่จิตเข้าไปถึงภูมิอานิสงส์ที่เราได้ทำไว้ชาติปางก่อนและชาติปัจจุบันและขณะปัจจุบันจิตเท่านั้นและต่างๆนานาที่รวมอยู่ในสังเวชของที่เรียกว่าบารมีที่ขยันหมั่นเพียรที่มี ข้อเข้าถึงครูบาอาจารย์เข้าถึงผู้สอนเข้าถึงสิ่งสังเกตได้ว่าเราจะเอาจริงเราจะได้จริงเราอยากได้จริงเราอยากมีจริง เท่านั้นแหละ เราก็จะสำเร็จได้ภายในหนึ่งวันหนึ่งเดือนหนึ่งปีอะไรพวกนี้มันจะ ช้าไปได้ซ้ำไป มันจะสำเร็จได้เร็วมากที่สุดก็คือเมื่อเราเข้าไปถึงสมาธิตรงนั้นแล้วเมื่อเรารู้ผู้ใดที่ปฏิบัติมานานมานานแล้วเนี่ย มาที่ฟังพระพุทธเจ้าเทศน์หรือบรรยายหัวข้อธรรมนิดเดียวเอาจิตตรงนั้นไปเข้าฌานได้เลยนั่นแหละสำเร็จภายในหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งนาทีก็ได้แค่นั้นอันนี้หมายถึงผู้ที่มีการระลึกรู้เห็นอยู่เข้าใจอยู่ในพระไตรปิฎกทั้งหมดในการบำเพ็ญเพียรทั้งหมดแต่ไม่สำเร็จไม่บรรลุและไม่รู้จักแต่พอจะเข้าถึงอยู่แต่ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าตัวเองสำเร็จอะไรอะไรแบบไหน นั่นแหละผู้นั้นจะสำเร็จภายในหนึ่งวันหนึ่งเดือนหนึ่งปีหรือเร็วพลันหรือฉับพลันได้ผู้นั้นแหละ ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ชาตินี้ยามนี้เวลานี้อีกไม่มีเลยพระพุทธเจ้าจะมาตรัสผู้นั้นก็จะตรัสรู้เอง โดยไม่ต้องได้บำเพ็ญอะไรลำบากเคี้ยวหมากแบบเดียวก็สำเร็จได้เลยถ้าได้ฌานแปดแค่นั้น หรือกระพริบตาเดียวก็สำเร็จได้เลยนั่นคือผู้ที่สำเร็จบรรลุ ด้วยวันเดียวหรือฉับพลันหรือเร็วไว เจ้าค่ะ ฟังออกไหมฟังทันไหมฟังเข้าใจมากไหมไม่ใช่ไม่รู้แต่สีตาสาจะมาสำเร็จบรรลุเร็วพลันเร็วไวมัน มันก็ได้แต่เป็นผู้เป็นพระโพธิสัตว์ทุกชาติทุกภพมาแล้วเข้าชาตินั้นแหละเข้าไปถึงชาติภพของจิต ผู้ที่บำเพ็ญเพียรมาแล้วจะเป็นพระพุทธเจ้าที่เป็นพระโพธิญาณนี้จะเป็นผู้เรียกว่า พุทธภูมิ คือผู้ที่จะมาเป็นโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์นี่จะเข้าจิตตัวเองไปถึงตรงที่ตัวเองได้ฌานได้ญาณได้ฤทธิ์สมัยนู้นปางนู้นเวลานู้นชาติภพ ในห้วงมหรรณพตรงนู้นใน อวตารของอมตะในนู่นสุขาวดีทุกชนิดที่เข้ามาในจิตในภพภูมิของอมตะภูมิต่างๆนานานั่นแหละคนมาพอเข้าฌานไปถึงนั้นก็เพ่งดิ่งเข้าไปเลยก็เอาจิตพวกนั้นเข้ามารวมกลุ่มแล้วก็มาเอาสรุปในโครงสร้างบุญชาตินี้ภพนี้มันจะได้ตรงนี้ไหมภพชาติระลึกเห็นแล้วเห็นภพที่ตัวเองจะได้ฌานได้ญาณได้ฤทธิ์ได้ตรัสรู้เดี๋ยวนี้ปุ๊บก็ตึ๊กเข้าตรงนั้นได้เลยก็ตัดได้เลยจบ แค่นี้เหมือนกับพระพุทธเจ้าไปเข้า มานานแล้วไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรไปนั่งตากฝนตากแดดหลับตาไม่หลับตาลืมตาเลยจนหลังโก่งหลังงอจนซี่โครงเห็นทุกที่ขนร่วงไปตามมือตามตีนได้หมดอันนี้ก็คือ ภพชาติที่ยังไม่มาเพราะวันที่ไปฉันข้าวสี่สิบเก้าก้อนแล้วก็ตั้งแต่ปฐมภูมิตั้งแต่กลางปฐมหรือสิ้นปฐมถึงสุดท้ายในการบำเพ็ญเพียร ในยามสุดท้ายพระพุทธองค์ก็ตรัสรู้วันเดียว ในวันนั้นหลุดเลยในวันที่ตัวเองตรัสรู้นั้นมันสมภพกันกับวันเกิด วันตรัสรู้อ่ะวันวันตรัสรู้วันประสูติวันปรินิพพาน อยู่ในวันเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาไปตรัสรู้ก็จะเจอวันนั้นคือขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก นี่ก็คือผู้ที่มีภพภูมิภพชาติมีนู่นมีนี่เข้ามาสวมพระพุทธองค์ตรัสรู้ได้ก็เพราะว่าพระพุทธองค์ไปแรกนาขวัญนี่ก็ไปนั่งอยู่ร่มโพก็ร่มก็มาร่มแต่ตรงนั้นคนก็ไปแรกนาขวัญก็หลั่งไหลมาหาพระพุทธองค์ ก็ว่ามากราบแล้วไม่กลับไปเลยก็ขอพรเดินตามพระพุทธองค์เลยน้อยๆตัวน้อยๆเลยแค่นั้นเพราะฉะนั้น การที่จะตรัสรู้ได้ฉับพลันเร็วไว แบบไหนที่พิจารณาธรรมข้อไหน จึงสำเร็จพระนิพพานได้เร็วได้ไวเนี่ย ก็คือตรงที่พระพุทธเจ้าให้อัญญาโกณฑัญญะ วัปปปัจจยมหานามะให้พิจารณาตามนั้นเลย แล้วก็สำเร็จได้เร็วพลันฉับพลันเร็วไวตรงนั้นเลยไปหาเรียนเอาตาม Google ไปหาเอาเลยเพราะสำเร็จอัญญาโกณฑัญญะนี่พูดอนิจจังทุกขังอนัตตาแค่นี้ ก็บรรลุธรรมในการมีญาณว่านามรูปปริเฉทญาณปริกญาณสัมมสนญาณเห็นอนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตาเท่านี้ ก็เข้าถึงไตรลักษณ์เรียกว่าอนัตตาธรรมไม่มีอะไรเป็นของของเราไม่มีอะไรหลุดพ้นไปจากความจำความรู้ความเข้าถึงทุกชนิดเอาออกได้หมดนั่นแหละคือหลุดออกจากตัวตนหลุดออกจากสังโยชน์สิบภายในหนึ่งวัน ก็สำเร็จบรรลุได้ด้วยตัวเราที่บำเพ็ญเพียรมานานพอสมควรที่เห็นชาติภพที่เห็นนู่นเห็นนี่มาแล้วแต่เราไม่สำเร็จเลยพอมาถึงวันที่จะตรัสรู้ก็คือเราเข้าฌานไม่เข้าฌานก็ช่างญาณนั้นจะมารวมกลุ่มรวมก้อนรวมเป็นสหธรรมิกของตัวเราเองจิตใจวางลงตรงนั้นก็ถูกที่ถูกทิศก็ปึ้งไปเลยจิตจะถอดด้ามถอดเสี้ยนถอดน้ำในวันเดียวตึ้มไปเลย นี่คือตรัสรู้ในเร็ววันในฉับพลันพิจารณาธรรมข้อไหนข้ออัญญาโกณฑัญญะเอาออกได้หมดนั่นแหละคือหลุดออกจากตัวตนหลุดออกจากสังโยชน์สิบภายในหนึ่งวัน ก็สำเร็จบรรลุได้ด้วยตัวเราที่บำเพ็ญเพียรมานาน
เจริญสุขทุกทุกท่านเทอญ